Allo Tonic Season 2 AT นี้เราจะพาทุกคนไปขี่ช้างดำน้ำล่ากระทิงกันที่จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ดอนเมืองนะ เรามีผู้ต้องสงสัยหนึ่งราย นั่งรอตรงข้ามกัน นั่งเครื่องบินข้ามกัน จนมาถึงภูเก็ต ถึงภูเก็ตแล้วเดี๋ยวเราก็รอเพื่อนมารับนะครับ แล้วก็ไปพักแถวถลาง
ให้แล้วอะ แล้วก็ที่สะพานไม้หาดในทอนนะ อันนั้นก็สวย อันนั้นก็จัดไว้
ช่วงเช้าก็มายืนรอรถตู้นะครับ เพื่อจะไปดำน้ำที่หน้าโรบินสัน ขึ้นรถตู้ปุ๊บ คนขับรถตู้ถามเลย ทำไมมารอจุดแปลกๆมาจากที่ไหนเนี่ย
ซื้อนานาเดี๋ยวไปใจนา นาคนอ่ะน้ำอะไรอ่ะ มันกับที่มันอ่ะ ช่วงฝนตกอ่ะช่วงหน้าฝน
เราก็เลยบอกไปว่าเรามานอนกับเพื่อน แต่วันนี้เพื่อนทำงานก็เลยไปเที่ยวคนเดียว แล้วก็ชวนกันคุยไปคุยมานะ ก็คุยพูดภาษาใต้กันเลย เพราะว่าเราก็บอกว่าเราอยู่สงขลา แต่ไปทำงานกรุงเทพ คุยไปคุยมาก็จนถึงท่าเรือนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง พอถึงท่าเรือรถจอดก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเลิฟอันดามันมาคอยต้อนรับ
Morning สวัสดีครับ ไทยล้วนๆไม่ถือว่ามี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ก่อนลงจากรถเช็คสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารการจองแล้วก็เช็คอินของได้เลย
หลังจากนั้นก็จะรอเช็คชื่อแล้วก็ฟังบรีฟนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเรือ
แห่งชาติช่วงเหนือนะครับผม คุณพี่ว่ายน้ำไปเอง1 ชั่วโมง นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่บนเรือเรียบร้อยนะครับ ก็มีสมาชิกร่วมทริปนี้ประมาณ 50 กว่าคนนะครับ ก็ได้เวลาออกเรือนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปถึงหมู่เกาะสิมิลันนะครับ ถึงแล้วนะครับ จะเห็นหินเรือใบนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหมู่เกาะสิมิลัน แล้วเราก็ลงเรือนะครับ เพื่อ เดินไปชมวิว แล้วก็เดินเล่นริมหาดนะครับ
ร้อนมากแม่ หินเรือใบอยู่ข้างหลังนะจ๊ะ อยากขึ้นไปบนหินนั้นอะ
ตัดสินใจว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่า แล้วเราก็เดิน ขึ้นไปสู่บนจุดชมวิว ไปดูกันนะครับว่ามันสวยขนาดไหน ระยะทางไม่สูงมากนะครับ แต่เป็นทางค่อนข้างชัน ระยะทางประมาณ100กว่าเมตรเองมั้ง แต่ชันต้องต่อแถวขึ้นกันนะครับ อย่างนี้เลย พอเดินมาถึงข้างบนนะครับ น้ำทะเลสีโคตรสวยเลย สีฟ้าแบบสดมาก แต่นั่นแหละคนก็เยอะมากคือกัน แล้วเราก็เดินต่อขึ้นมาตรงจุดที่น่าจะสวยที่สุดแหละ ที่มองวิวแล้วสวยที่สุด ประมาณนี้ แล้วก็เก็บภาพนิดหน่อย ก่อนที่จะลงมาข้างล่าง พอลงมาข้างล่างน้ำทะเลใสมาก ใสแบบยังคิดว่าน้ำจืดเลยอะ แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายรูป เก็บเป็นที่ระลึกนิดนึง เย่จากนั้นทัวร์ก็พาเราไปยังจุดดำน้ำ สวยมาก มันอาจจะไม่ได้มีสีสันอะไรเยอะนะ แต่ปลาเยอะ ไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ตอนดำน้ำเราเจอนีโม่ เป็นบ้านเลยนะ แล้วก็เจอปลาไหลมอเร่ แล้วก็เจอกะละปังหามั้ง ตื่นเต้นดีนะครับ แล้วก็มีปลาสวยๆเยอะเลยดำน้ำเสร็จเราก็ขึ้นเรือเพื่อกลับฝั่งนะครับ ใช้เวลากลับก็ประมาณอีก1ชั่วโมง พอใกล้ถึงฝั่งแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขามีเบรกเตรียมให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวถึงฝั่งเราหาอะไรรองท้องแล้วก็ขึ้นรถกลับภูเก็ตกัน ถึงภูเก็ตแล้วนะครับ ก็ เช็คอินเข้าที่พักนะครับ เรานอนที่ภูเก็ต หนึ่งคืน แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ จุดนี้นะครับเราจะไปชมพระอาทิตย์ตก กันที่แหลมกระทิง ก็ใช้
กิโลอะพี่
การเดินเท้าเป็นหลัก
โอเค
ใช้เวลาในการเดินประมาณ
2 กิโล
45 นาทีนะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโล
สวัสดีไกด์ทัวร์
สำหรับการเดินทางไปยังแหลมกระทิงนะครับ จุดชมวิวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้มีทางขึ้น 2 ทางนะครับ ก็คือเดินเท้าล้วนๆนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะเป็นขึ้นรถของชาวบ้านนะครับ แล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อย ส่วนเรานะครับก็ใช้การเดินเท้าเป็นหลักนะครับ ผ่านหิน ผ่านทุ่งหญ้า ผ่านหน้าผาเล็กน้อยนะครับ ก็มีความลำบากระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่สู้ความพยายามจากเราแน่นอน ลุย
ดูลูกทัวร์คนกลุ่มอื่น เขากำลังเดินตามมา นู่น ไกลๆ เสื้อขาว เสื้อน้ำตาล
เสื้อเทา
อ๋อ เสื้อเทานะเขาออกมาพร้อมเราเนาะ
ใช่ ชะนีเสื้อผู้ชายเสื้อขาวกับชะนีใส่ชุดไง
เออ แต่เขาต่อให้เราให้เรามาก่อน ไป เราก็ไม่รู้ว่ามันไกลแค่ไหน แวะให้เราครับ ขอบคุณครับ อันนี้ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันใช่ไหมครับ โอ้เพิ่งกลับ ไม่ไหวแล้ว แอบตกใจคิดว่ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นก็เพิ่งกลับ เพลงให้ฟังด้วย
ไม่ได้ดิกูแต่ อ๋อโอ้ขอโทษนะ
ไม่หยุดฟังเพลง
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
หยุดฟังเพลง <laughs> เหนื่อย
วันนี้เพื่อนผูกรองเท้าอยู่ฮะ
โอเคครับ งั้นขอผ่านก่อน
มาจากไหนฮะ
มาจากไหนดีอ่ะ
มาจากไหนดีฮะ
อยู่ภูเก็ตครับภูเก็ต
อ๋ออยู่ภูเก็ตใช่ไหมครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกเหรอครับ
โอ้ ไม่ได้เหนื่อย
เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะพาคนอื่นมาอีก หลายครั้งก็ได้
เผื่อครั้งต่อไปพาแฟนมา
เดินเรื่อย
โอเค ถึงแล้ว โอ้แม่ อันนี้คือจุดสุดยอด สุดยอดแล้วนะ คนอื่นเขามาจากข้างบนเรามาจากข้างล่าง
แล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อย โพส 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 จุดสุดท้ายที่เราจะไปเที่ยวกันในทริปนี้นะครับ ก็จะไปเล่นน้ำกับ น้องช้าง ช้างน้อยน่ารัก นะครับ จุดเล่นน้ำกับช้างตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับ ก็ไม่ไกลจากหาดป่าตอง จากป่าตองมาก็ประมาณแค่2กิโลเนาะ ใช้เวลาไม่นานประมาณ15นาที เราก็มาเจอน้องช้าง ที่จะคอยเล่นน้ำกับเรา แล้วก็ถ่ายรูปกับเราอยู่ แล้วก็ได้รูปสวยๆอย่างนี้
บนสูงแล้วกูนยกมือขึ้น
แต่เล่นไปเล่นมาลากูนดันขี้แตกกลางน้ำเลยจ้า
เอาเก็บขี้ช้างน้อย
ทำไงล่ะทีนี้ต้องเก็บสิ
นิ่งนิ่งนิ่ง
มาเก็บให้ดูหน่อยเร็วเดี๋ยวช่วยเก็บ มาเก็บให้ดูก่อน ได้ จริง
กางงูหน่อยละกุนกางงูหน่อย บนสูงกางงูหน่อย
แต่ก็มีความเอ็นดูลากูนนิดนึง เพราะว่าเราก็ ตัวใหญ่และน้ำหนักเยอะไม่แพ้ลากูนนะครับ แล้วจะต้องไปขี่ลากูน อาจจะมีท่ายากด้วยนิดนึง ลากูนก็อาจจะมีความ แม่งทำไมหนักจังวะ
สูงละกุน นั่ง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 บนนี้เลยครับ
แล้วเราก็เล่นน้ำกับลากูนไปประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ได้รูปเรียบร้อย แล้วก็ลากูนก็ พ่นน้ำให้เรานิดหน่อย รวมถึง จุ๊บจุ๊บกัน นิดหนึ่ง น่ารักมาก
ได้ไหม นิ่ง
นี่จุดนี้ <laughs> บรรยากาศท่ายากของลากูน แล้วก็เราผู้ซึ่งเพิ่งเคยขี่ช้างนะ แต่ก็ได้รูปสวย โอเคเลย สุดท้ายก็เล่นน้ำกับลากูนอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กลับที่พักกัน ส่วนคืนนี้จะไปเที่ยวที่ไหน ไว้เป็นความลับเนาะ ฝากกดติดตาม Subscribe Like Share Comment ให้ด้วยนะครับ Allo Tonic บาย